สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ นี่เป็นเวลา ตีหนึ่งสี่สิบหกนาทีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปในการจัดโต๊ะคอมนะครับ โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนสี่โมงเย็นครับ บ๊ายบาย ครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันถัดมาจากที่ผมบอกว่าผมจะไปเปลี่ยนคือไม่ได้ถ่ายนะ What the fuck? นี่เป็น setup ของ สองพันยี่สิบเอ็ด ของผมเอง เนาะก็ จากที่ว่า ใช้แค่โน้ตบุ๊กเนาะแล้วก็อันนี้คือเมื่อก่อนอะผมใช้ สองจอเหมือนกันใช้สองจอแบบนี้เลย แต่ว่าไม่ใช่โน้ตบุ๊กเนาะจะเป็น จอนี้ BenQ นะครับ อันนี้เป็นจอ BenQ เนาะอีกตัวหนึ่งแต่ว่าผมใช้ของ เอ โอ ซี เนาะ เพราะว่าผมชอบ มันสีมันดูโอเคกว่า ก็เลยว่าใช้นี้ อันนี้มันดัดได้แหละแต่จอมันเล็กกว่าเห็นไหมขนาดจอไหม อันนี้มันเล็กกว่าเห็นไหมเล็กกว่ากันเยอะเลย นะครับ ก็เป็น setup เนาะที่ไปจัดมานะครับ ก็ ไปซื้อ คีย์บอร์ดเมาส์นี่ก็ห้าปีแผ่นรองเมาส์นี่หลายปีแล้ว อันนี้เพิ่งไปซื้อมายังไม่ถึงเดือนนะครับ อันนี้เป็นหูฟัง W X Series เนาะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ อันนี้ W X เก้าสิบแปด Series เนาะ Series X นะครับ อันนี้เป็น sound card นะครับ ที่ซื้อมาแต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวรอ hub ยู เอส บี ก่อน เพิ่งสั่ง hub ยู เอส บี ไปนะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ setup อันนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่เคยรีวิวเนาะ ก็ใครยังไม่เคยดูนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ อันนี้ก็กล่องใส่ปากการูปที่แฟนซื้อมาให้ ชั้นที่วางมือถือ นะครับ ก็ตอนทำงานผมก็จะวางมือถือไว้อย่างนี้ เวลามีใครแจ้งเตือนมาก็หยิบมาแล้วก็มาเปิดดูอะไรก็ว่าไป แล้วก็มี iPad เครื่องนึงไว้ทำงานกราฟิก เอาตัวนี้มา อันนี้ อันนี้เขาบอกว่า คือมันไม่ได้เสียเว้ยทุกคน แต่ว่าคือตัวที่ผมไปซื้อมาก่อนอันเนี้ยมันร้อนง่ายนะครับ อันนี้เขาเคลมมาว่าเปิดยังไงก็ไม่มีอาการดับ เพราะตั้งแต่ เขาบอกว่าลูกค้าซื้อไปไม่เคยดับเลยนะครับ ก็เลยว่าเออซื้อตัวนี้มาใช้ดีกว่า ห้าร้อยกว่าบาทเนาะ มันก็ใช้ได้จริงนะครับ เมื่อคืนเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเลยเนี่ย เปิดอย่างเงี้ยทิ้งไว้ทั้งคืนเลย ก็ไม่ดับไม่อะไรนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ โต๊ะคอมก็โต๊ะเดิมเนาะ อันนี้ซื้อมาจากเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลระยองเนาะ อันนี้ก็ไปซื้อมา เนี่ยผู้อุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่ซื้อที่ เอ่อสตาร์ไอทีนะครับ คนอยู่ระยองก็จะรู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมากมากมายไปกว่านี้แหละโต๊ะก็มีแค่นี้มีอะไรเท่านี้เนาะ setup ประมาณนี้นะครับใครอยากจะดูอะไรนอกจากนี้ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูทีหลังนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรเดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ
Okay.
ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยคิดถึงทุกคนมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะ โอเคจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับก็จะลงบ้างไม่ลงบ้างนะแล้วแต่อารมณ์นะครับ ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย